สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่าปั๊มติ๊กเราจะเสียจริงหรือเปล่า นะครับผมมีวิธีทดสอบนะครับง่ายๆเลยนะ สำหรับปั๊มติ๊กนะครับใช้ได้ทุกรุ่นนะครับวิธีทดสอบวิธีนี้นะครับตามผมไปชมกันเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสายไฟสองเส้นนะ บวกกับลบนะครับนะแล้วก็อาจจะเป็นที่คีบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะฮะ นะแล้วก็น้ำนะครับน้ำใส่แค่พอท่วมให้ท่วมถึงนี่นะครับ ให้ท่วมถึงครึ่งหนึ่ง นะฮะ ออกก็ง่ายๆนะครับนะแค่จ่ายไฟให้มันนะครับนะมันจะมีขั้วเขียนอยู่นะครับนะเขียนบวกเขียนลบนะครับ บวก อ่าผมจ่ายให้แล้วนะครับ ลบ นะครับ จากนั้นก็ไปเข้าลบ แล้วก็ ทดลองนะครับทดลองด้วยการเอามือกดไว้ นะ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็น นะ นี่นะครับ ปกติปั๊มมันจะต้องฉีดแรงอย่างนี้นะครับ โดยการเอามือปิดเอามือปิดแล้วต้องแทบไม่อยู่เลยนะ เอามือปิดแล้วไม่อยู่นะครับ ครับ นะ ก็เอามือปิดนะครับ เอามือปิดแล้วแทบจะต้องปิดไม่อยู่เลยนะครับนะเพราะมันราวๆสองถึงสามบาร์นะครับ นะประมาณสองกว่าๆนี่ครับ จะต้องฉีดเป็นละอองฝอยอย่างนี้เลย นี่ครับ วิธีนี้เนี่ยทดสอบได้ทั้งปั๊มเก่าและปั๊มใหม่ สำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับนะบางรุ่นจะไม่มีตัว regulator นะครับ regulator คือตัว ย้อนกลับนะย้อนจ่ายจ่ายน้ำมันย้อนกลับมานะครับน้ำมันที่ใช้ไม่หมดนะโดยมันจะมี regulator ในตัว นะครับนะแต่รุ่นเก่านี้ไม่มีนะครับรุ่นเก่าก็จะเป็นแบบนี้ นะ หลังจากเราทดสอบมาแล้วนะครับถ้าแรงดันมันดีอยู่นะดีอยู่ทีนี้ ส่วนมากนะครับปั๊มติ๊กเนี่ยปั๊มติ๊กจะไม่เสียนะครับมันเสียยากนะครับนะโดยปกติแล้วมันเสียยาก ตัวที่เสียเลยคือสายยางนะครับสายยางที่ต่ออยู่ในท่อนี้นะครับนะเพราะว่าตรงนี้นี่แช่น้ำมันตลอดนะเช่นแช่ อี แปดสิบห้า หรือว่าเอ่อ อี ยี่สิบ นะครับยิ่งไปเกิดเร็วเลยครับเปื่อยนะใช้ได้แค่ปีสองปีก็ก็เปื่อยมาแล้วครับนะกรอบแตกเลยครับนะ นี่ครับแต่ไอตัวนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วนะเปลี่ยนมาแล้วใช้มาได้แป๊บเดียวเอง นะครับเริ่มแตกแล้วนะ นะเห็นไหมครับแต่ข้างในยังไม่แตกนะครับแต่ที่ผมเปลี่ยนออกมาเนี่ยแตกหักไปเลย นะไม่ทราบไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ สำหรับสนนราคาสายยางนี่ก็ไม่ไม่แพงครับแต่ว่ามันรื้อค่อนข้างเยอะนะฮะรื้อเยอะแล้วก็รื้อเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆแล้วมันถอดเปลี่ยนเองได้ครับนะถ้าเรามีทักษะทางช่างนิดหน่อยนะครับก็สามารถรื้อเองได้ นะอีกอย่างหนึ่งเลยคือ วิธีทดสอบนะครับสำหรับ ท่านที่ไม่ต้องไม่ต้องการถอดออกมาจากถัง นะท่านที่ไม่ต้องการถอดนะครับนะ สายไปนะครับมันจะมีสายไปนะก็ปล่อยให้มันไปนะครับนะกับสายกลับ นะครับแล้วก็มาดูตรงสายกลับเนี่ยครับนะลองถอด ลองถอดดูตรงสายกลับถ้ามีน้ำมันกลับมานะครับแปลว่าไอแปลว่าตัว regulator และปั๊มติ๊กยังใช้งานได้ดีอยู่ นะครับแต่สำหรับบางตัวที่ไม่มีก็ใช้วิธีนี้ test ไม่ได้ นะครับใช้ได้แต่วิธีถอดปั๊มมา test อย่างเดียว นะครับ เสร็จแล้วก่อนใส่กลับไปนะครับเราก็เป่าเป่าลมมาเป่าให้แห้งนะเท่านี้ก็เสร็จพิธีครับนะวิธี test นะครับนะชัวร์เลยครับว่าพังหรือไม่พังนะเพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวหนึ่งนี่สนนราคาก็ รวมๆพันกว่าบาทนะครับอย่างต่ำๆเลยก็พันกว่าบาทนะครับนะมีพันกว่าบาทขึ้นนะหรือจะไปถึง สามสี่ พันเลยก็แล้วแต่ชนิดปั๊มอีกนะครับแล้วแต่ขนาดของตัวปั๊มมัน นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมเขย่าเอาน้ำออกให้หมดนะครับ <laughs> แล้วค่อยใส่กลับไปไม่งั้นน้ำมันจะปนกับน้ำมันครับขอบคุณครับ